เตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ FC มิตรรักของเอสทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเอจริยาพารวยนะคะ ก็จะพามารับชม หวยฮานอยสูตรวัดใจมัดรวมนะคะ ของงวดวันที่ 30 นะคะ เดือน 1 2569 นะคะ งวดที่แล้วนะคะ งวดที่มาแต่ตัวเด่นนะคะ ทุกคนงวดที่แล้วมาแต่ตัวเด่นเนาะ76 ใช่ไหมคะมาแต่ตัวเด่น 76 กับกิจ23 นะคะ ทุกคนเนาะ ก็มาน้อยนะคะ มาน้อยมากนะคะกราบขอโทษขออภัยด้วย มาสู้กันใหม่นะคะ มาสู้กันใหม่เนาะของงวดวันที่ 30 นะคะ ทุกคนของงวดที่ 30 เนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะโปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ทุกคนนะ อายาฝากช่องไว้ด้วยนะคะ ทางช่องจริยาพารวยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมแขนอ้อมใจของ FC มิตรรักของ F ทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณ FC เก่านะคะ ที่หาอายาเจอนะคะ ขอบคุณ FC นะ ที่หาอายาเจอนะคะ ทุกคน ขอบคุณจากใจนะคะแอดยาขอแจ้งนะคะ งวดวันที่ 31แอดยาจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์ให้นะคะ เพราะว่าแอดยาจะไปต่างจังหวัดนะคะ ทุกคนเนาะ แอดยาจะไปต่างจังหวัดนะคะแอดยากลับ นครพนมนะคะ ทุกคน ไอยามีธุระนะคะ 3-4 วัน แต่ว่าไอยาไม่ได้ไลฟ์ให้แค่วันที่ 31 วันเดียวนะคะ ทุกคนเนาะไอยาแจ้ง FC แล้วนะคะว่าวันที่ 31ไอยาไม่ได้ขึ้นไลฟ์ให้นะ แอดบงบอกว่าถ้าใครอยาก เข้าหลังบ้านนะคะแอดไลน์มาได้เลยทักไลน์มานะคะ ทุกคนเนาะ สำหรับงวดวันที่ 30 นะคะไอยาเด่นลูกอยู่ที่ 2 กับ 7 นะคะ ฟันอยู่ที่ 7 นะ เด่นอยู่ที่ ตัวเด่นตัวเจาะคู่แรกนะคะมี 20 21 24 และ 25 เด่น 7 ก็มี 70 71 นะคะ และก็ 73 และ 78 นะคะ ที่เหลือไปเลือกตัวเองนะคะทุกคนยาฟันอยู่ที่ 7 นะ สำหรับเบิ้ลนะคะก็มี 2 2 7 7 8 8 9 9 นะคะ ขอให้แตก 3 ตัวไอยาให้ระวัง 8 กับ 0 นะคะ ระวัง 0 กับ 8 เด้อ ระวัง 0 กับ 8 นะคะ ทุกคนเนาะเน้นอยู่ที่ 21 นะคะ 25 71 และ 78 นะคะ ทุกคน ขอให้มานะคะ ขอให้มานะ แอดประกาศแล้วนะคะ ทุกคนเนาะว่าแอดวันที่ 31แอดยาไม่ได้ขึ้นไลฟ์ให้ไม่ได้อัดคลิปไว้ให้นะคะ ทุกคนเนาะ แอดยาจะไปต่างจังหวัดนะคะแอดยาจะไปต่างจังหวัดกลับบ้านนะคะ ทุกคน แอดยากำลังจะทำบ้านใหม่นะคะ ทุกคนแอดยาจะกลับไปซื้อของนะคะ ทุกคนกลับไปซื้อของให้ช่างนะ แอดยาจะทำความฝันเป็นจริงแล้วนะคะทุกคน <laughs> มีบ้านสักทีนะคะมีบ้านสักทีเนาะหลังที่จากพายุเอาไปนะคะทุกคน พายุเอาไปนะคะแต่ก่อนบ้าน2ชั้นนะคะพายุยกไปหมดเลยนะคะก็จะเหลือชั้นเดียวนิดๆ <laughs> ใครชอบ2รูด2ชอบ7รูด7นะคะย้ำนะคะว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะไอยาให้เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะทุกคนนะ รับชมอย่างมีสตินะคะรับชมอย่างมีสตินะคะ ฝากช่องไว้ด้วยนะคะฝากช่องไว้ด้วยนะทางช่องจริยาพารวยนะคะฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมแขนของ FC ด้วยนะคะทุกคน ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะใครรักใครชอบแอดขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจแอดด้วยนะคะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า